ไม่เบียดเข้ามานะครับแหวกหน่อยครับแหวกหน่อยครับ พระอาจารย์แจ้
ถวายเงิน
ครับ แหวกหน่อยนะครับแหวกหน่อยนะครับไม่เบียดเข้ามานะครับ
น้อมส่งพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์ พระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์นะกำลังลงมาญาติโยมต่อแถวเลยใครอยากได้รับความเมตตาเคาะหัวเป่ากระหม่อม แต่พระอาจารย์แจ้เมตตาทุกคนเข้าถึงได้ทุกคนทุกท่านพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์ หรือพระประหลัดตะวันนะ รูปนี้ไม่ธรรมดานะอาตมาไปหามาแล้วกลางดึก นึกว่าท่านจะไม่ให้เข้าพบ ท่านก็ยังออกมารับอยู่เหมือนเดิม เมตตาทุกคนทุกท่าน ท่านใดที่ ยังไม่ได้โดนเคาะหัวเข้ามาเลยพระอาจารย์แจ้เมตตาทุกท่านทุกคน หลวงพ่อพระโพธิวิทย์ศรัทธาคุณขอให้ความเคารพกราบขอบพระคุณในความเมตตาครับผม ครับผมขอให้หลวงพ่อเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ครับผม กราบขอบคุณในความเมตตาครูบาอาจารย์พระเถระทุกรูป ทุกท่านเลยนะมาเลยพระอาจารย์แจ้เมตตาทุกคนทุกท่าน มาเลยมาเลยเคาะกระหม่อม
เช็คเช็คเช็ค ทดสอบเช็ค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 ได้ยินอยู่เนาะ ญาติโยมท่านใดจะบูชาวัตถุมงคลนะครับไปบริเวณด้านหน้าอุโบสถได้เลยนะโยมนะมีวัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือนนะที่เพิ่งปลุกเสกเสร็จเมื่อสักครู่นี้ มีให้บูชาหน้าโบสถ์โยมสามารถไปร่วมบูชาได้เลยนะครับมีแค่อย่างละ200เหรียญวันนี้ วัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม
โยมหลบ
มีแค่200เหรียญที่เพิ่งพุทธาภิเษกเสร็จเมื่อสักครู่นี้
พระอาจารย์แจ้ครับ
ญาติโยมท่านใดที่จะ
พระอาจารย์แจ้ มีโยมอุปถัมภ์วัด
ร่วมบุญกับทางวัดก็สามารถไปบูชาได้บริเวณหน้าโบสถ์ได้เลยนะ นี่เป็นชุดพิเศษชุดพิเศษหลังจากวันนี้แล้วถ้าใครจะบูชาต้องไปที่วัดสัมพันธวงศารามกรุงเทพมหานครนะโยมนะวันนี้วัตถุมงคลของคุณแม่บุญเรือนที่มาร่วมปลุกเสกด้วยนะตอนนี้มีให้บูชาแล้วที่หน้าอุโบสถวัดป่ามหาวีรวงศ์นะโยมนะส่วนด้านในอุโบสถนั้นแน่นแล้วนะถ้าไม่จำเป็นโยมก็อย่าเพิ่งเข้ามาก็ทยอยกันก็ได้ตอนนี้ข้างในแน่นแล้ว นะขอให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานก่อนนะข้างในนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะโยมที่ ยังไม่ได้เข้ามาก็ขอความกรุณานะยุติก่อนเพราะด้านในจะได้เคลียร์วัตถุมงคลทางเจ้าหน้าที่จะได้เคลียร์สถานที่ด้วยนะโยมนะ ตอนนี้หลวงปู่เวิร์นกลับแล้วอาจารย์แจ้กลับแล้วอาจารย์วิเลศกลับแล้ว นะ สำหรับท่านใดที่จะร่วมบูชาวัตถุมงคลโยมไปหน้าโบสถ์ได้เลยตอนนี้มีให้บูชาอยู่หน้าโบสถ์นะมีแค่อย่างละ200องค์เท่านั้นนะหมดแล้วก็หมดเลยโยม สำหรับญาติโยมท่านใดที่ไม่ได้ทำอะไรแล้วขอความกรุณานะออกไปบริเวณด้านนอกก่อนเนาะเดี๋ยวจะเคลียร์สถานที่ นะด้านในจะขอเคลียร์สถานที่ก่อนนะโยมนะ ตอนนี้ขยับกันไม่ออกแล้ว
เจริญพรเชิญญาติโยมมาที่เต็นท์โดมใหญ่เลย มาที่เต็นท์โดมใหญ่มา พรุ่งนี้ตัดหวายบ่ายโมงแต่โยมต้องมาลงทะเบียน2 โมงเช้าถึง10 โมง ลงทะเบียนรับบัตรแล้วก็ลงทะเบียนรับบัตรแล้วก็รับมีดสำหรับท่านที่เป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิตลูกเล็กลูกบริวารนะ ใช่ มาลงทะเบียน8 โมงเช้าถึง10 โมงรับมีด แล้วก็ตัดหวายบ่ายโมง
ไอ้เหี้ยอยู่อย่างเงี้ยกับกู กูปล่อยไหม
ใคร พวกข้างหลังดัน
เรียกทหารเลยทหารมาช่วยนี่หน่อย
ญาติโยมท่านใดที่จองวัตถุมงคลนะ
ทหารบอกไม่ไหวแล้ว
ที่จองวัตถุมงคล ให้มารอรับอยู่เต็นท์โดมใหญ่นะครับ ใครมาก่อนก็จะได้รับก่อนได้รับไวก่อนนะถ้าเราไป เบียดกัน <laughs> แย่งกันเข้าโบสถ์ เดี๋ยวไม่ได้ง่ายนะโยมนะ ให้มารอที่โดมใหญ่
รถจอดไกลไหมเนาะ
ต้นกล้วยต้นอ้อยอนุญาตนะให้หมดเลยใครอยากได้ยกไปเลยนะโยมนะ ดอกบัวในบาตรน้ำมนต์ใหญ่น้ำมนต์ในบาตรน้ำมนต์ใครอยากได้ตักได้เลยโยมดอกบัวก็ให้โยม
ใช่เหรอ
สายตรงสายสิญยกให้หมดเลยโยมใครอยากได้แกะได้เลยอนุญาต
ได้ครับพี่ ผมพูดมาแล้วตั้งแต่ข้างในครับอย่างเงี้ย
คำว่าเว้นระยะ
ไม่หวงไม่หวง
คืออะไร
เว้นระยะไม่มีอยู่จริงครับพี่
สงวนไว้แค่กองวัตถุมงคลที่กรรมการยืนล้อมไว้เนี่ยนะ กับเทียนชัยในตู้ เทียนชัยในตู้ ต้องถามกรรมการก่อน สายสิญจน์ก็ให้นะโยมนะไม่หวง ไม่ต้องแกะสลัก คิดซะว่าช่วยวัดเก็บสถานที่
ลั่นเลยเนี่ย
ได้จะรับวัตถุมงคลมาที่เต็นท์โดมใหญ่นะ
ที่พรมน้ำมนต์กับเพลิงเทียนของวัดอย่าเอา
คนละร้อย
ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้เคาะหัวไปรออาจารย์แจ้ที่รถเลยครับเดี๋ยวอาจารย์แจ้แจก
ไปนะโยมนะบาตรน้ำมนต์ด้วยประเคนอย่าเอาไป เอาเฉพาะน้ำมนต์ไปก็พอ
ใช่ปะ
โอเครถอยู่นู่น
สายสิญจน์ค่อยๆดึงได้โยมใจเย็นๆไม่ต้องแย่งกันมีเยอะ ถ้าไม่พอบอกมีสองม้วน
นี่เพื่อนๆเดี๋ยวก็จะถึงรถแล้วนะครับ โอ้โห โอเค
เอาเหลือทางเดียวแล้ว พี่ เอาแรงเอาไปไว้แปลกๆนะ
ถามคนนี้นะครับเสื้อขาวเนี่ย
วัตถุมงคลนะหลวงปู่สมเด็จนะมีเหรียญกับพระผงบูชาองค์ละ100 บาทเดี๋ยวใครจะบูชาไปยืนรอหน้าโบสถ์ได้เลยตรงบันไดเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปยืนรอนะ100 บาทเท่านั้นนะ100 บาทบูชาหน้าโบสถ์เดี๋ยวไปยืนรอได้เลยโยม
<laughs> มีสตังค์เยอะๆ
โยมที่
ใครยังไม่ได้เขาหัวครับ
รับวัตถุมงคลไปนะครับ ให้มารอ ฟังดีนะให้มารอที่เต็นท์โดมใหญ่ นะใครที่ว่าจองวัตถุมงคล
แบบนี้ก็อุ่นใจ
ให้มารอที่
มีแจกพระแน่นอน
เต็นท์โดมใหญ่นะหรือว่าถ้าใครยังไม่มาก็
อย่างเงี้ ยมีแจกพระแน่นอน
เข้าไปแจ้ง ที่ประชุมเนาะ
ลบทิ้งเอาใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่ นับหนึ่ง เอ้า สี่ เอ้าเฮงๆปังๆกระตังเยอะๆไม่หวังอะไรแล้วนะ เอ้าโชคดี เย็นนี้ให้ถูกฮานอยนะ
ฮานอยนะฮานอยนะ
หวยไทยมันช้าเอาฮานอยเลยวันนี้
ทหาร จำไว้แน่นๆ เฮ้ยไม่ได้
เอ้าแข็งแรงร่ำรวย คนรักเอ็นดูเงินทองเข้าไม่ขาดสายเงินทอง
ถึงรถพระอาจารย์ พระอาจารย์ถึงรถเร็ว ไปเผื่อมีพระไป พี่ไม่ต้องดันไม่ต้องดันมันอัตโนมัติ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
แรงๆเลยครับมูลนิธิแรงๆหน่อยแรงๆสายสายสาย
ไม่ดันเข้ามานะครับ
ไม่ดันนะครับหน้าที่ต่อ
ขออนุญาตนะครับระวังด้วยนะครับ
แรงเอาเลย
ไม่ดันเข้าไปนะครับ
ไม่ดันไม่ดันนะครับไม่ดันครับออกครับ ออกออกออก
ไม่ดันเข้าไปนะครับ
ออก
ไม่ดันเข้าไปนะครับ
อย่าดันพี่
ไม่ดันไม่ดันไม่ดัน
ไม่ดันไม่ดันไป ไปเลยนะไปเลยนะไปเลยปิดเลยนี่พี่ถอยออกพี่
ลบลบลบระวังนะครับ
ระวัง
ขออนุญาตนะครับระวังด้วยนะครับ
พี่ปล่อยเลย
ไม่ดันเข้ามาครับ
พี่ดิ กดที่
เออ